สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนนะครับผมมื้อนี้กา มาพอกับไอ้นัทคือเก่านะครับผม มื้อนี้นัทพามาเปลี่ยนบรรยากาศครับ มาปาร์ตี้จักหน่อยครับมื้อนี้ ปาร์ตี้ต้อนรับปีใหม่ส่งโอ้ยังก็ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผม บ้านเพื่อนนะครับ แต่ว่า เจ้าภาพยังบ่ทันมาครับ มาก่อน เขาเปิดไฟถ่าเจ้าภาพแล้วครับนี่ <laughs> นี่บรรยากาศหลังบ้านครับ เดี๋ยวพา ชมบรรยากาศรอบๆถ่า เจ้าภาพก่อนครับผม นี่เลยครับบรรยากาศรอบๆนะครับนี่ นี่เป็นเป็นโซนหลังบ้านนี่ ตั้ง นี่ เอ้ยมีโต๊ะมีหยังหลายอย่างดี แต่ว่าคือออกไม่ไฟมาก่อนแต่ว่า เราลบกันครับ นี่ ยันเพิ่นก็สิมีเต้นโอ้ยมี สายคาราโอเกะก็มาครับนี่ ป๊าดตัว ไม้สองตัวบ่ได้แย่งกันพอดีครับนี่ อืม นี่บรรยากาศรอบๆครับ แต่ว่าเจ้าภาพยังบ่มาแต่ว่าให้ลูกน้องมาต้อนรับก่อนแล้วครับนี่ <laughs> นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกมุมครับนี่ โอ้ไฟโซลาร์เซลล์ไหม ย่างกายมาติดเลยครับนี่ อันนี้มันต้นหยังน้อนี่ เคยเห็นคนปลูกหลายอยู่ นี่ นี่ครับ ต้นอิหยังบุนี่ ผมก็จำชื่อบ่ได้นะ นี่ครับผมบรรยากาศรอบๆกำลังสิมืดครับนี่ แต่ว่าก็บ่ทันมืดปานใด โอ้นี่ยางมาติดเลยครับนี่โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่เนาะ ที่เป็นมืดๆเดี๋ยว นี่ครับผม โอ้ย นี่เป็นมุมของกล้วยไม้ งามอยู่นะผมว่า หลายสายพันธุ์เลยพุ่นนะ เพราะมันกล้วยไม้โอ้ยเว้าผิดครับ ขอโทษขออภัย ยังก็ ไม้ด่างว่าซั่น นี่ นี่มันงามเลยนี่ ครับ แต่ว่ามันก็สิมีอีก มุมหนึ่งอยู่พูนนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอยู่มุมทางพุ่น มาเบิ่งรอบๆกันครับนี่ บ่แล้วมารีวิวบ้านบ้านเจ้าของครับ <laughs> นี่แหละ ตอนนะโอ้ยลูกน้องมาต้อนรับทาแล้วครับนี่ ถนน รอบเมืองหนองบัวนะครับหนองบัวลำพู นี่แหละครับ ถนนรอบเมืองทางนี้จะเป็นนาบ้าน ว่าพวกผมจะอ้อมออกทางพูนทาง ครับผม นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับนี่ มุม ไม้ด่างก็เปิดแฟลชกัน นี่ครับ โอ้มีแต่งามๆทั้งนั้นครับนี่ ดูนะ หลายสายพันธุ์เลยครับนี่ โอ้หลายปานนี้เปิดร้านขายได้นะผมว่านี่ครับ นี่ เอามาแล้วครับเจ้าภาพนี่ครับ
โอ้ยจะผ่ากับผู้หายกับผู้หักเนาะ
โอ้ได้ของมากินเยอะแยะเลยนี่เนาะยังเนี่ย
ไปหมูค่ะ
นี่หมูกระทะ
มันก็หันหลังไปแล้วค่ะ
มีอีกเนี่ยป้าดเต็มรถครับนี่
อ๋อไม่พ่อเราตัวอย่าง
นี่ยัง
เอาแต่ว่าต้องบอกค่ะแน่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 ช่วงไปแล้วก็ฟัง
โอ้ มีเมนูตำบักหุ่งบ่นี่ครับนี่ เพียบครับ รอเบิ่งเมนูครับ เอา
มีหน้ามีหน้าเหรียญไหมมีหน้าเหรียญไหม
มามาครบแล้วครับนี่ทีมพ่อบ้าน สามหนุ่ม กับไอ้นัท
สามหนุ่มคนโสดเอา
นี่ ข้อแห้งข้อแห้งครับ
โอ้สามหนุ่มคนแห่ง
ข้อแห้งจัดก่อนเลย
เมนูเราก็จัดไปด้วย
โอ้ยชื่นใจครับผม อืม
แล้วนี่บรรยากาศ มันละเอียดมากเย็นไป แซ่ไปแซ่ได้สี่คน
นี่นะครับกับเขามานี่ แต่ว่าพวกนี้ มีเมนูอย่างผม ย่างใส่วะ
ย่างใส่
มาอุ้ย
ที่เด็ดเลย
เด็ดมาก
ขาดแต่ซอยจุ
แต่ว่าผมสุรสมันต้องแส่ได้ตัวหญิงว่ะ
เอาเบิ่งทีมงาน
อ๋อ ผมสุรสเบิร์ด
เบิ่งทีมงานแม่ครัวครับนี่
ศูนย์แจกให้ผมสุรสเบิร์ด
ใส่เบิ่งดูแม่ครัว
แม่ครัว ทายได้แม่ครัวจะยังทายหนาแม่ครัว
เอา
ทายได้แต่ด่า
เล่นดาบ
นี่ครับ
เอาอันนี้ไปไปแล้วไป
เอานี่ไปย่างแม่ไอ้
อิหยัง
นั่นน่ะ
ใส่ โอ้ข้อหมูย่างว่ะ
อุ้ยแน่นไปเอาแล้วที่หลังรถ
ที่เด็ด
เอาอย่างบักพริกกับผักเนี่ยต้องซื้อมาไหนที่หลังรถกับ
อืม
นี่บักพริกกับบักเคียอยู่
โอ้ยคือปลาอันลูกเธอคือ
มีปลาหมึกด้วย
มันฟองหนาเขามาแต่มันบอกเขามา
เออเห็นกัน
ก็คือลูกฉันได้เรียนโกโบเขามาหลุด
เอา
กำลังกำลังใจดีกำลังดีออกจากกรุงเทพมาเป็นกัน
อันนี้ครับ ครบทีมนะครับนี่ โอ้ยหมูกระทะ
นี่เด้ขนมเกี๊ยวกุ้งนี่
นี่ครับ เอ้ยกับแก้ม
โฆษณาให้แน่ นี่ของแท้ได้นี่ออกมาจากสหรัฐได้นี่เนี่ยเสียว่ามันออกมาจากสหรัฐอเมริกาครับนี่ครับของฝากจากข้างนอกได้นี่เด้อ
ฮะ
ถ้าบ่ได้ถ้าอยู่เมืองไทยสักใดสักหนึ่งบ่ได้กินได้แต่แขวบ่ดียำบ่ขาดได้ครับ
โอ้ย
อันนี้ของแท้ของแท้ข้าวเกรียบเลยข้าวเกรียบกุ้งเนี่ย
ครบ
ของแท้เลยเลย
ครบทีมแล้วครับนี่ เบิ่งกับแก้ม
สั่งมาได้สั่งมาได้เสียว่าเรามีเส้นมีสายอยู่เออ
โอ้สนใจสั่งเลยครับนี่จาก
ถ้าสนใจสั่งได้นี่เองนี่ว่า
หนองบัวลำพูนะครับนี่
ว่านี่ สอวันนี้ เออสองว่านี่นี่
แซ่บๆกรอบๆหอมๆนะครับ
ของแท้ได้เลยครับเนี่ย
เหมาะสำหรับกินเล่นก็ได้กับแก้มก็ดี
ว่าต้องยำอะไรพวกนี้แขวอมไปมันก็ละลายในปากครับเลย
นี่ครับ
ผมเอาผมเอาพี่เดี๋ยวพวกเราก็กินได้เด็กน้อยก็กินได้นั่นแหละ
เมนูอย่าง
กินได้ทุกวัยเอาเลย
อืม
สั่งมันได้ มาตรฐาน
เฮ้ คอแห้งคอแห้งครับนี่ครบทีมทีมพ่อบ้าน
สุขอนามัย
ไปอยู่ใกล้อยู่ไกลกะ เรียนเชิญนะครับมื้อนี้ ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะครับ
ฉลองปีใหม่ฉลองปีห้าหกป่ะ
ฉลอง
ตอนรับปีห้าหก
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นำกันครับผม
หกว่ะ โอ้ผมหาไงผมนั่นน่ะนั่นน่ะเราเริ่มซับขาหลอกกันเลยเริ่มกัน
เย่ ย่างใส่ครับ ครบทีมครับ สำหรับคลิปนี้ไอ้นัทก็ขอตัวไป ปาร์ตี้ก่อนครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อครับผม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับผม
ซับกดสแกนตัว
เออ
กดซับกดตะแคร่
ปลูกปลูกตะไคร้
กดตะไคร่หวะไม่มีกดตะไคร่อยู่เลย
เอาสำหรับคลิปนี้ไอ้นัทไปแล้วครับผมสวัสดีครับ